สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แอดจะมาแหกค่ายดังในเกาหลี ที่ตอนนี้กำลังเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วโลก แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆทุกๆคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องให้พวกเราด้วยนะคะ จะห้าหมื่น sub แล้ว เย้เย้เย้ อ่ะ มาเข้าเรื่องกันค่ะ โดยเรื่องราว Talk of the Town นี้เริ่มจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ทางรัฐสภาของเกาหลีใต้ได้ตรวจสอบค่ายเพลงค่ายหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในค่ายระดับ Big Four ของวงการ K-pop นั่นก็คือค่าย HYBE Corporation และคนที่ให้ข้อมูลเชิงลึกนี้แก่ทางรัฐสภานั่นก็คือคนในค่ายเองค่ะซึ่งรายละเอียดในเอกสารที่เผยแพร่ออกมานั้นทำเอาคนช็อกแล้วช็อกอีก เพราะมีการวิเคราะห์วิจารณ์และพาดพิงถึงศิลปินหลายๆคนในวงการ K-pop กันเลยทีเดียว และแน่นอนระดับตัวแม่อย่าง BLACKPINK กับ LISA แล้วก็ต้องถูกพูดถึงในเอกสารภายในนี้เช่นกัน รายละเอียดนั้นมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง การได้ขึ้นแสดงโชว์ที่โคเชล่าในปี สองพันสิบเก้า นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จของ BLACKPINK โดย BLACKPINK มุ่งหวังการมีปฏิสัมพันธ์กับดาราต่างประเทศมากมาย ซึ่งในเอกสารภายในนั้นจะมีการใช้ตัวเลขศูนย์สี่ตัวแทนชื่อวง ซึ่งหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่ากำลังพูดถึง BLACKPINK สอง ที่งาน เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ มีการโหวตที่ผิดปกติสำหรับรางวัลความนิยมทั่วโลก โดยที่การโกงโหวตเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นของ BLACKPINK ซึ่งอาจจะเป็นการแทรกแซงจากแฟนคลับในต่างประเทศของลิซ่า อ่ะ ลิซ่าโดนว่าละหนึ่ง สาม member ใน วาย จี มีบุคลิกที่สนุกสนานทำให้มีคนรักมากมาย ถ้าอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ยาวนานกับแฟนคลับ พวกเราก็ต้องตั้งชื่อด้อมเดียวกัน นี่เป็นสิ่งที่ควรทำไม่ใช่เหรอ เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ อ่ะ ก็เลยตั้งชื่อด้อมว่าลิลลี่เหมือนกันไปเลยว่างั้นตรรกะอะไรของมันวะ คนแบบนี้มาเป็นผู้บริหารได้ไงนะ เอาจริงงงมาก ผ่านเข้ามาได้ไงก่อน นี่ฉันนึกว่ากำลังดูการละครอยู่ เหมือนตัวร้ายในละครมากเวอร์ ที่ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง ต่อหน้าทำยิ้มร่า บอกว่า BLACKPINK ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ สตอถึงขั้นที่บอกว่าชื่อเสียงของ BLACKPINK อยู่ในระดับเดียวกับ pop star ชาวตะวันตก เออ แต่พอลับหลังเท่านั้นแหละ ประชุมนินทากันฉ่ำหาว่า BLACKPINK โด่งดังมาได้เพราะได้ขึ้นไปแสดงที่โคเชล่าในปี สองพันสิบเก้า บราเอาจริงป่ะ BLACKPINK ต้องดังมาก่อนโคเชล่าละป่ะ เพราะถ้าไม่มีชื่อเสียง ไม่มีใครรู้จัก ใครก็จะมาเชิญไปจ้าแต่นี่โคเชล่ามาเชิญด้วยตัวเองเลย เพราะ BLACKPINK โด่งดังถึงขั้นนั้นแล้วไง ระดับโลกแล้วไง เขาเลยรู้จักและมั่นใจว่าถ้าเชิญไปงานจะต้องปังแน่นอน เขาถึงได้ถ่อมาเชิญด้วยตัวเองเลย เข้าใจเรื่องยัง แล้วที่มันบอกว่า BLACKPINK มุ่งหวังจะมีปฏิสัมพันธ์กับศิลปินคนอื่นๆด้วย อ่ะ มันก็ถูกต้องแล้วป่ะ ก็ต้องสร้าง connection ไว้ป่ะ มันมีโอกาสแล้วก็ต้องคว้าไว้สิ ได้โอกาสมาแบบถูกต้องดีๆ สวยๆ งามๆ ก็ต้องสร้าง connection ไว้ มันเป็นเรื่องที่ควรทำแล้วไง แล้วเห็นไหมว่าลิซ่าก็ได้ featuring กับโรซาเลียจริงๆ แล้วเพลงมันก็ปังมากด้วย แถมยังมีหน้ามาบอกว่างานประกาศรางวัล วี เอ็ม เอ มีการโกงโหวตและการโกงส่วนใหญ่เกิดจากแฟนคลับของ BLACKPINK โดยเฉพาะอย่างยิ่งแฟนคลับของลิซ่าในต่างประเทศ โอ้ยฉันจะบ้า ก็คนเขารักกันทั้งโลกมากกว่า คนทั้งโลกก็เลยโหวตให้ศิลปินที่เขารักมากกว่า มันก็ต้องชนะเป็นธรรมดาสิโว้ย โอ้ยและไอ้ที่พีคที่สุดก็คือการตั้งชื่อแฟนดอมว่าลิลลี่ซ้ำเหมือนกันไปเลยเพราะอยากจะมีแฟนคลับที่ยิ่งใหญ่เหมือนลิซ่า แล้วยกเหตุผลมาอธิบายได้แบบ โอ้ยฉันยังอายแทนเลย ตอนแรกพวกเราเหล่าแฟนคลับก็เดากันไปต่างๆนานา พยายามมองในแง่ดีก็แล้วว่าทำไมต้องตั้งชื่อด้อมคล้ายกันมากขนาดนี้ แต่ก็ไม่คิดว่าวันนี้จะมีหลักฐานออกมายืนยันกันตรงๆเลย ยอมรับกันไปเลยอย่างหน้าด้านๆ แล้วคิดดูนะว่าเรื่องอุต่างๆเหล่านี้เขายังกล้าทำได้ แล้วทำไมเขาจะไม่กล้าเล่นข่าวแง่ร้ายแง่ลบ ยิ่งเรื่อง media play ยิ่งไม่ต้องพูดถึงทั้งตอน Crazy Horse Paris ทั้งเรื่องการเดท เรื่องการ lip sync และ fake news ต่างๆ นี่คงสร้างกระแสปั่นประสาทสร้างความเกลียดชังให้คนไม่ชอบลิซ่ามาอย่างยาวนานหลายปีแล้วสินะ แล้วการที่มี article ออกมาวิจารณ์การแสดงของลิซ่าจาก Billboard และใน New York Times นั่นอีก นี่คงจะเป็นแพ็กเกจเดียวกันที่มาพร้อมกันเลยสินะ ทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญจริงๆค่ะทุกคน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวงการนี้จะย่ำแย่ขนาดนี้ นี่ถ้าเขาไม่แฉกันออกมา พวกเราก็คงไม่มีทางรู้เรื่องจริง แล้วแต่ละอย่างที่ลิซ่าโดนก็คือแรงๆทั้งนั้นเลย แต่ก็ทำอะไรลิซ่าไม่ได้ค่ะ เพราะคนดีๆ อย่างชีน้องของพวกเราแข็งแกร่งทั้งกายและใจ สิ่งชั่วร้ายไม่สามารถทำอะไรน้องเราได้เลย ลิซ่ายังคงโด่งดังและมีชื่อเสียงต่อไปได้อีก แล้วมันต้องเก่งขนาดไหน ดวงแข็งขนาดไหนถึงได้ปังไประดับโลกขนาดนี้ นี่ขนาดหญิงไทยตัวเล็กๆเพียงคนเดียว กับค่ายเล็กๆของตัวเอง ยังสั่นสะเทือนค่ายยักษ์ใหญ่อย่างพวกคุณได้ ก็ไม่แปลกใจหรอกที่พวกคุณจะกลัวหัวหดระแวงกันไม่หวาดไม่ไหวมากขนาดนี้ สั่นพอหรือยัง ตุยกันไปหมดหรือยัง อย่าเพิ่งรีบตุยนะคะ เพราะว่ามีข่าวลือมาแรงว่าลิซ่ากับโคเชล่ากำลังจะมาแล้วจ้า ไหนจะงานประกาศรางวัล เอ็ม ที วี อี เอ็ม เอ ที่กำลังจะเปิดเผยในเร็วๆนี้อีก ใครเป็นเหมือนแอดบ้าง ที่ยิ่งพอรู้เบื้องหลังความมืดดำ dark side ในวงการนี้แล้ว ยิ่งมีแรงฮึดในการโหวตมากยิ่งขึ้นเป็นร้อยล้านพันเท่า มันสามารถทำเพื่อลิซ่าได้อีกได้อีกได้อีกไปเรื่อยๆ ดังนั้นเลนเล่สุดที่รัก มาร่วมแรงร่วมใจกันไปโหวตให้ลิซ่ากันด่วนๆ ทั้งสองสาขาเลย ทั้ง Best K-pop และ Best Collaboration กวาดรางวัลที่สุดแห่งปีนี้มาให้ลิซ่าให้จงได้ มารวมพลังกันนะเลเล่ลุย ยังไม่จบค่ะ เพราะไหนๆพูดถึงประเด็นนี้แล้ว แอดเลยเอาความคิดเห็นของฝั่งแม่จีน และเนติเซนเกาหลีมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วย ไปดูกันค่ะว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เริ่มที่ชาวเน็ตจีนได้ออกมาแสดงความคิดเห็น ซึ่งโดยส่วนมากแล้วคิดว่าไฮป์ตั้งใจทำลายลิซ่าและพยายามจะให้วงของตัวเองมาแทนที่ลิซ่าเพราะก่อนที่ลิซ่าจะดีลกับ อาร์ ซี เอ ได้มีข่าวว่าไฮป์มีการดีลกับลิซ่าก่อนแล้ว แต่ไม่บรรลุสุดท้ายลิซ่าก็ออกงานเดี่ยว แถมยังมาทับรางวัลระดับโลก และกวาดรางวัลอื่นๆไปได้อีกทำให้ไฮป์รู้สึกว่าตัวเองเหมือนถูกเหยียบหน้าที่ไม่สามารถก้าวข้ามลิซ่าได้ ไม่ว่าจะในเกาหลีหรือระดับโลก สิ่งที่ไฮป์คิดก็คือ คิดว่าตัวเองมีไอดอลชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว แต่พอออกนอกประเทศกลับพบว่ากระดูกชิ้นโตที่คอยขัดขวางนั้นคือพลังแฟนๆของลิซ่าหรือลิลลี่ที่เป็นขวากหนาม ดังนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือการทำลายชื่อเสียงลิซ่าและปล่อยข่าวเสียหายโดยใช้สื่อในประเทศเจ้าเดิม ซึ่งสื่อเจ้านี้ก็ไม่ยินดีอยู่แล้วที่ไอดอลที่มีชื่อเสียงที่สุดของประเทศเกาหลีเป็นลิซ่าที่เป็นชาวต่างชาติ พวกเขาเลยคิดว่าการลงสื่อเพื่อสร้างความเกลียดชังต่อลิซ่าทุกวันจะสามารถทำลายลิซ่าลงได้ แต่มันไม่ใช่ มันกลับทำให้ลิซ่ามีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น ส่วนเนติเซนเกานั้นก็มีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้เช่นกันค่ะว่าทุกครั้งที่มีปัญหามักจะโทษลิซ่าอย่างชัดเจน ทั้งๆที่ใครๆก็เห็นว่ามันไม่จริง นี่คือการเหยียดเชื้อชาติอย่างชัดเจน เริ่มมีการพูดเรื่องการเหยียดเชื้อชาติเกี่ยวกับลิซ่า และจะพูดกันตรงๆ ไฮป์อาจจะมีปัญหาใหญ่ได้ แฟนๆต่างประเทศน่าจะโกรธกันมาก เพราะนี่มันคือการเหยียดเชื้อชาติชัดๆ ถ้าข้อมูลนี้ถูกแปลออกไปต่างประเทศ น่าจะเกิดเรื่องใหญ่แน่ๆ พวกเขายังคงโยนความผิดให้ลิซ่าอย่างต่อเนื่อง มันบ้ามากๆ ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทษลิซ่าว่าเป็นต้นเหตุ ทั้งทั้งที่ไม่มีหลักฐานชัดเจน แถมยังเหยียดเชื้อชาติอีกด้วย ทุกครั้งที่มีปัญหาก็โทษลิซ่าว่าแฟนคลับของลิซ่าเป็นปัญหา ทั้งทั้งที่พวกมันเองต่างหากที่เป็นคนทำ เป็นไงล่ะทุกคน เอาจริงนะ ชีวิตของลิซ่าทำเป็น documentary สารคดีเรื่องหนึ่งได้เลย กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ เส้นทางการประสบความสำเร็จในระดับโลกของลิซ่า มันทรหดมากจริง เทียบได้กับพระถังซัมจั๋งที่เดินไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีปได้เลยนะเพราะมารผจญเยอะมากจริง ที่พวกเราได้เห็นได้รู้แบบชัดๆนี้ก็ว่าเยอะแล้ว แต่มันยังมีที่ยังไม่ได้ขุดยังไม่ได้โผล่ขึ้นมาอีกอีกมากมาย โอ้ยฉันรักลิซ่าจัง รักลิซ่ามาก อยากเป็นกำลังใจให้น้องแบบสุดพลังเลย ขอให้บุญรักษานะคะลิซ่า ขอให้บุญบารมีที่ลิซ่าทำมา จงคุ้มครองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เป็นแม่นกฟีนิกซ์ของแม่ตลอดไปนะลิซ่า และนี่ก็คือข่าวคราวทั้งหมดในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆเก่งอย่างไรก็เม้นมาฉ่ำๆได้เลย กด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า มีความสุขกันมากๆนะคะ รักที่สุดเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.